สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตำ ตำซั่วข้าวปุ้นนะครับ ใส่ปลาหมึก
ใส่เครื่องใน
ใส่แซ่บๆโดยปลาร้าตำนัวเรานะครับผม ฝีมือ ฝีมือคุณแม่ครับมื้อนี้ อืม สีสัน อีกจักหน่อยก็มาแซบๆนำกันเด้อครับผม
นัวจักหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้ำตาลลงไป
ผงชูรสแด่ น้ำตาลแด่
อืมหลาย
สูตรนี้มีหม้องนี้หม้องเดียวครับ ขนมจีนก็ขนมจีนของแม่ยุพินเรานี่ล่ะครับผม สีสัน
โอ้
สีสันสวยงาม
ลวกใส่กันมันกินกันลวกคนละอันมันก็จั่งกิน
คักขนาดครับพี่น้อง โอ้ ว่าแม่นมดบ่ได้แมงแมงมีตัวนี้ จักหน่อยเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมากินนำกันครับ อืม ปลาแดกใส่จักหน่อย สีสันมาเต็มๆเลยครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผม กราบสวัสดีนะครับผม มื้อนี้ทิตตุ๊กับพาพี่พาน้องมากินตำซั่วข้าวปุ้นนะครับผม ใส่ปลาหมึกแล้วก็ใส่เครื่องในนะครับ ใส่อั่นแจ๋วๆเลยครับพี่น้อง เส้น เส้นขนมจีนของแม่ยุพินเรานี่แหละครับพู้นน่ะ พี่น้องมึงดู เป็นตากินบ่ เป็นตาแซ่บบ่ เส้นเหนียวนุ่มดีขนาดครับพี่น้อง อันนี้ห่อละสามสิบห้าบาทครับ สามห่อร้อย โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ครับผม จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทิตตุ๊นำแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ กินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผักเราก็มีผักบุ้ง มีอั่นผักคันจองซอยเป็นตอนไว้แล้วล่ะครับ แล้วก็มีถั่วงอก แล้วมีกะหล่ำครับผม มื้อนี้ทิตตุ๊ ทิตตุ๊สิบ่กินข้าวเด้อมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าข้าวปุ้นหลายแรงครับพี่น้อง <laughs> มาครับ มากินนำกันครับผม อืม ขออนุญาตใส่ตะเกียบด้วยครับ ว่าสิใส่มือแล้วย้านมันติดมือ อืม เส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็อันนี้แล้วแต่เรามัก เราอยากให้มันเหนียวจักหน่อยก็ได้ หรือว่าอยากให้มันอ่อนกว่านี้ก็ได้ครับ อืม ใส่ปลาหมึกนำครับพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง อืม แซ่บๆพี่น้องแซ่บ <coughs> โอ้ อันนี้ให้แม่เพิ่นตำสู่กินครับ แม่เลานี่ตำแซ่บเฮ็ดกับข้าวแซ่บอีหลี โอ้ อืมแซ่บเลยพี่น้อง พู้นน่ะ ซุมนี้มันสิมีสีหลายสีนะครับ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน อืม อืม เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องปรับมุมกล้องใหม่แหน่จักหน่อยเด้อครับผม มาเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้พี่น้อง ลุยกันเลยครับบัดนี้ โอ้ใส่มือเลยบ่เนาะอืม กินบัดนี้บ่กินได้กินฮอดข้าวเที่ยงพุ่นล่ะผมว่า อืม สังเกตฟังเสียงยำแล้วครับพี่น้อง อืม ที่แรกจิ้มมึงมาใหม่ ก็ส่งเผ็ดอยู่ กินไปกินมาบ่เผ็ดปานใดสงสัย ปากสิเหลืองแล้วพี่น้อง อืม อืม อืมไก่ก็มาส่องเบิ่งหน้าบัดนี้พี่น้อง เต็มอยู่ อืมเดี๋ยวพ่อ พ่อกินอิ่มแล้วพ่อไปเกลือดอกลูกเอ้ย ข้อยว่าแล้วมันสิอดใส่มือบ่ได้ อืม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  โอ้ ยาวอีหลีพี่น้องคันบ่ตัดนี่ดึงสุดแขนสุดมือสุดแขนสุดขาเลย อืม พี่น้องอู้ อืม แซ่บทุกคำพี่น้องรับประกัน เหนียวเต็มเหนียวนุ่ม อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ทิตตุ๊บ่อยากกินข้าวเลย กินแต่อันนี้ก็สิอิ่มโดนเติบอยู่แล้วครับ อืมเส้นบ่นะยาวอีหลี อืม อืมสบายเด้อ อืม อืม อืมเบิดอีหลีพี่น้อง สุดๆทัด สมกินอีหลีนะครับเนาะ อืม อืม สุดยอด อืม ครับผม อิ่มแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ว่ามันสิบ่เบิดเนาะ จนว่าสวดถาดก่อนสิกินนานๆหน่อยๆนึง พอกินแล้วแล้วมึงดูหน้าว่ามันฟุตบอลบัดนี้ <laughs> โอ้ย จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผม ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังทิตตุ๊นะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทิตตุ๊นำแน่เด้อครับ และก็ขอให้พี่น้องมีความสุขสุผู้สุคนครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับผม
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน